กลับมาติดตามรู้ทันน้ำนะคะ วันนี้จะพาไปติดตามโครงการฟื้นฟูและอนุรักษ์พื้นที่ป่าตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จังหวัดราชบุรี โดยเป็นความร่วมมือของภาครัฐและเอกชน ที่ทำให้ชุมชนกลับมามีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์อีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกันในรู้ทันน้ำ Water Watchdog ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ การปลูกป่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญในเรื่องนี้ โดยมอบหมายให้ทุกหน่วยงานเร่งปลูกป่าเพื่อรักษาพื้นที่ต้นน้ำค่ะ ที่จังหวัดราชบุรี นายชลทิศสุรสวดี รองอธิบดีกรมป่าไม้ พร้อมเจ้าหน้าที่บริษัทในเครือบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งจำกัดมหาชน โครงการป่าในเมืองเพื่อการศึกษากล้ายิ้มเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา โครงการนี้กรมป่าไม้และบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งจำกัดมหาชน ได้นำนโยบายของรัฐบาลมาเป็นแนวทางดำเนินงานโดยยึดแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการรักษาพื้นที่ป่าเป็นแบบอย่าง ขณะนี้โครงการได้ดำเนินการจนเสร็จสมบูรณ์ สามารถจัดทำแปลงเพาะพันธุ์ไม้ขนาดเนื้อที่แปลงละ ห้าถึงแปด ไร่ ครบทั้งสิ้น แปดสิบสี่ แห่ง ในสถานศึกษาและศาสนาทั่วประเทศ ได้รับความร่วมมือแบบสามประสาน คือภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนโดยแปลงเพาะพันธุ์ไม้ในโครงการนี้จะเป็นสื่อสนับสนุนการเรียนการสอนและแหล่งเรียนรู้ ศึกษาค้นคว้าธรรมชาติให้แก่นักเรียน ครูอาจารย์ผู้ปกครองและประชาชนทั่วไปในชุมชน รวมทั้งเป็นการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรและป่าไม้ให้แก่เยาวชน ในการหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อสืบทอดและสานต่อแนวคิดในการดูแลรักษาธรรมชาติอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวตามรอยพระราชดำริ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ประเทศไทยอยู่ในช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สาม มีการเร่งขยายตัวด้านอุตสาหกรรม และการขยายพื้นที่ปลูกพืชเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราโชวาทหลายองค์ อันเป็นการเตือนให้นึกถึงการพัฒนาที่ต้องเป็นลำดับขั้นตอน ดังความส่วนหนึ่งว่า หากแต่จะทุ่มเทการสร้างความเจริญ ยกเศรษฐกิจขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ประการเดียว โดยไม่ให้แผนปฏิบัติการสัมพันธ์กับสภาวะของประเทศและของประชาชน ให้สอดคล้องกันด้วย ก็จะเกิดความไม่สมดุลในเรื่องต่างๆ อาจกลายเป็นความยุ่งยากล้มเหลวได้ในที่สุด จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ความไม่สมดุลในการพัฒนาเศรษฐกิจก็ส่งผลให้ประเทศเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจอย่างรุนแรง พระองค์ได้พระราชทานพระบรมราโชวาทอีกครั้ง ให้คำนึงถึงแนวทางการดำรงชีวิต หรือการพัฒนาบนพื้นฐานของการมีสติและความพอประมาณ ที่ทรงเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง
อันนี้ถึงบอกว่า เศรษฐกิจพอเพียง หรือทฤษฎีใหม่นี้สองอย่างนี้ จะนำความเจริญแก่ประเทศได้ แต่ต้องมีความเพียร และต้องอดทน ต้อง ไม่ใจร้อน ต้องไม่ พูดมาก ต้องไม่ ทะเลาะกัน ถ้าทำได้โดยเข้าใจกัน เชื่อว่าทุกคน จะมีความพอใจได้
ช่วงรับมือภัยธรรมชาติกับสบอชในวันนี้จะพาไปดูความพร้อมในการเตรียมรับมือภาวะขาดน้ำในบางช่วงรวมถึงภัยแล้งในพื้นที่ภาคกลางค่ะ
ครับตอนนี้ที่เรา คาดว่าฝนคงจะหมดแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ปริมาณน้ำด้านเหนือหรือน้ำสำรองในเขื่อนเนี่ยค่อนข้างน้อยเนี่ย ขณะนี้ พอน้ำไม่ท่วมเนี่ยเกษตรกร ก็เริ่มเพาะเริ่มฤดูการเพาะปลูกใหม่เร็ว นะครับ เราก็กลัวกันว่า ถึงช่วงที่จะเกี่ยวเนี่ยนะครับอีก สามสี่ เดือนข้างหน้าเนี่ย ฝนอาจจะยังมาไม่ทันนะครับหรือน้ำที่สำรองไว้เนี่ยอาจจะปล่อยมาไม่ได้ ก็อาจจะทำให้มีปัญหากับเกษตรกรอีก ขณะนี้จังหวัดก็ได้ ให้เกษตรอำเภอเกษตรตำบลสำรวจนะครับพื้นที่การเกษตรที่เริ่มเพาะปลูกนะฮะและก็จำเป็นต้องใช้น้ำ เรา ประสานกับทางชลประทานว่าจะบริหารการใช้น้ำในฤดูกาล ใหม่เนี่ยยังไงถึงจะมีน้ำ พอที่จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวข้างหน้านะครับ อันที่สองเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ ขณะนี้ก็ได้ประสานกับทางสภากาชาดไทย นะครับซึ่งมีบริการในเรื่องของเครื่องกรองน้ำ สะอาดนะครับ เราคาดว่าถ้า ระบบประปาในบางหมู่บ้านนะครับซึ่งอาศัยน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ย ไม่ สามารถที่จะใช้ได้เนี่ยอาจจะต้องเข้าไปบริการเรื่องน้ำดื่มน้ำสะอาด ให้แก่หมู่บ้านที่อยู่ นอก แหล่งน้ำนะครับ
คุณผู้ชมที่ทำไร่และประกอบอาชีพเกษตรกรรมโดยเฉพาะข้าวในระยะนี้จะต้องวางแผนในการเพาะปลูกให้ดีนะคะเพราะบางช่วงนั้นจะมีการหยุดจ่ายน้ำในบางช่วงเพื่อให้การวางแผนจัดสรรน้ำนั้นเกิดความเท่าเทียมกันสำหรับรู้ทันน้ำวันนี้สวัสดีค่ะ